แจ้งข่าวเช้าวันอังคารที่ สอง กรกฎาคม หกเจ็ด ครับท่านผู้ชมครับสำหรับเงินช่วยเหลือค่าน้ำมันผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเป็นเวลา สาม เดือนนั้นตอนนี้ได้รับการเห็นชอบจากคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกเจ็ด ที่ผ่านมาแล้วโดยจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.อีกครั้งนะครับถึงจะทราบว่าอนุมัติและจะดำเนินการหรือไม่ส่วนเงื่อนไข ที่ เห็นชอบเบื้องต้นมีดังนี้นะครับจะเป็นการช่วยเหลือค่าน้ำมันเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเป็นเวลา สาม เดือนครับให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์นะครับใช้ได้กับปั๊มน้ำมันที่เข้าร่วมโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ โดยจะให้ได้รับสิทธิ์เป็นเวลา สาม เดือนตั้งแต่เดือนตุลาคมพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม หกเจ็ด ช่วงสิ้นปีนี้ครับโดยจะเป็นน้ำมันกลุ่มดีเซลและเบนซินได้ทั้งสองชนิดครับใช้ได้ทั้งรถจักรยานยนต์และก็รถยนต์ยานพาหนะนะครับนอกจากนี้นะครับยังเห็นชอบการตรึงค่าก๊าซ แอล พี จี ต่ออีก สาม เดือนตั้งแต่เดือนนี้จนถึงเดือนกันยายน หกเจ็ด ครับผมทั้งนี้ได้มอบหมายให้กรมธุรกิจพลังงานหารือกระทรวงการคลังสำนักงบประมาณสถาบันการเงินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเสนอเรื่องขออนุมัติหลักการจากคณะรัฐมนตรีหรือครม.ต่อไปครับผมสำหรับเงื่อนไข ของค่าน้ำมันนะครับ ผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนั้น เบื้องต้นก็คือต้องรออนุมัติจากครม.ก่อนจะเสนอเมื่อไหร่นั้นเดี๋ยวถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรีบมาแจ้งให้ทราบนะครับ ท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปเกี่ยวกับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับสรุปให้ฟังอีกทีซึ่งเบื้องต้นถ้ามีปุ๋ยคนละครึ่งแล้วตอนนี้ครม.อนุมัติแล้ว มีข่าวออกมาว่าโครงการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั้นจะไม่มีแล้วนะครับไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั้นจะไม่มีแล้วจะเป็นโครงการปุ๋ยคนละครึ่งแทนครับ เป็นการช่วยเหลือค่าปุ๋ยหรือค่ายาชีวพันธุ์นะครับให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ได้รับ การแจ้งปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรในปีการผลิตล่าสุดคือปีนี้ หกเจ็ดทับหกแปด โดยรัฐจะช่วยออกค่าปุ๋ยยาให้ครึ่งหนึ่งไร่ละไม่เกิน ห้าร้อย บาทต่อไร่สูงสุด ยี่สิบ ไร่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือนครับเริ่มใช้สิทธิ์ได้ก็คือกลางเดือนนี้เลย สิบห้า กรกฎาคม หกเจ็ด เป็นต้นไปจนถึงพฤษภาคมปีหน้าครับ วิธีการใช้สิทธิ์นะครับจะใช้สิทธิ์ผ่านแอปธนาคารธกส บี เอ เอ ซี Mobile เป็นแอปของธนาคารธกสครับ จะชำระเงินผ่านแอป ของธกสแล้วรอรับปุ๋ยประมาณไม่เกิน สามสิบ วัน โดยจะรับปุ๋ยที่ธกสหรือว่าที่สหกรณ์การเกษตรที่เข้าร่วมโครงการปุ๋ยคนละครึ่งครับ ซึ่งกับผมก็แนะนำว่าเกษตรกรที่ยังไม่มีแอปธนาคารธกสแนะนำให้ติดต่อทำแอปธนาคารธกสไว้รอก่อนได้ที่ธนาคารธกสครับ เพื่อจะใช้สิทธิ์ได้ไม่มีปัญหานะครับผม โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมก็จะรีบแจ้งให้ทราบต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับมีการแจ้งเตือนภัยกันนะครับล่าสุดผมโดนมากับตัวเลยก็คือมีคนโทรศัพท์โทรเข้ามาหาผมนะครับบอกว่าสินค้าที่สั่งไปทางออนไลน์นั้นล็อตนั้นมีปัญหาให้ทิ้งได้เลยและทางเราจะมี เงินชดเชยให้สองเท่าประมาณนี้แล้วให้ผมติดต่อสะดวกไหมจะให้ติดต่อทางไลน์หรือว่าติดต่อผ่านข้อความต่างๆผมก็ปฏิเสธไปพอผมปฏิเสธว่า ถ้ามีปัญหาจริงให้ส่งทางแชทในระบบมานะครับ เขาก็ว่างั้นไม่เป็นไรค่ะเขาก็วางสายไปเลยท่านผู้ชมอันนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยครับถ้าหากผมอยากได้เงินในส่วนนั้นชดเชยในส่วนนั้นผมอาจจะจะติดต่อไปผ่านช่องทางใดๆก็ตามแล้วผมก็โอนเงินไปหรือว่ายังไงไปเนี่ยอันตรายมากๆอย่าโอนเงินอย่าให้ข้อมูลส่วนตัวใดๆเลขต่างๆบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ต่างๆเอกสารสำคัญต่างๆห้ามให้กับใครแบบโดยง่ายครับยกเว้นกับหน่วยงานราชการหรือว่าเราไปให้โดยตรงกับสำนักงานอันนั้นไม่มีปัญหาครับผม โอเคท่านผู้ชมก็แจ้งข่าวสารกันประมาณนี้ก่อนครับสั้นๆประมาณสามเรื่องท่านผู้ชมหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรเกี่ยวกับข่าวสารก็จะรีบมาแจ้งให้ทราบกันต่อไปครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมสู้ๆกันนะครับสำหรับวันทำงานวันนี้เป็นวันที่สองของสัปดาห์วันอังคารที่สองกรกฎาคมหกเจ็ดมีความสุขกันมากและอย่าลืมรักษาศีลห้ากันไว้เจริญจิตภาวนาอยู่กับลมหายใจนะครับเจริญเมตตาต่อกันมีพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อกันนะครับ ใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังกันด้วยท่านผู้ชมก็คงมีประมาณเท่านี้ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับมีความสุขกันมากๆสวัสดีครับ